สวัสดีครับพบกับแตกดังโป๊คนเดิมอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะมา บอก เทคนิคนะครับหรือว่าชุดความรู้การ ไล่ระดับราคานะครับอย่าง BTC นะครับผม BTC ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเอาเป็นกราฟใหม่ดีกว่านะครับ BTC ในการไล่ระดับราคานะครับผมหมายความว่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ การไล่ระดับราคาหมายความว่า แท่งเทียนนะครับมีการเบรก แนวต้านออกไปนะครับผมนั่นก็คือการไล่ระดับราคาแบบนี้นะครับ มีการสร้างกรอบราคาอยู่กรอบนี้แล้วก็ มีการเบรกเอาออกไปนะครับแล้วก็ไปสร้างกรอบใหม่นะครับ นั่นก็คือการไล่ระดับราคานะครับ การไล่ระดับราคาแบบนี้นะครับผม แล้วก็เบรกออกไปแล้วก็ไล่ระดับราคาออกไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับไล่ระดับราคานะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับตรงนี้มันย่อ ตรงนี้มัน เป็นกราฟแบบนี้เนาะโอเคมันบีบตัวโอเค เรามาดูตรงนี้แล้วกันตรงนี้ก็ไล่ระดับราคานะครับ ตรงนี้ก็ ไล่ระดับราคานะครับผม ไล่ระดับราคาแบบนี้ พอเรารู้แล้วนะครับอันนี้เป็นไล่ระดับราคาขาขึ้นเดี๋ยวเรามาดู การไล่ระดับราคาขาลงนะครับ นั่นก็คือมีการเบรก ลงไปนะครับ แล้วก็ไล่ระดับ ลงไปเรื่อยๆนะครับผมการไล่ระดับราคา มาถ้าพูดแบบไม่งงก็คือ แนวรับกลายเป็นแนวต้านนะครับผมเดี๋ยวอธิบายอีกทีนึงครับผม เดี๋ยวหาก่อนอันนี้ก็คือการไล่ระดับราคานะครับ เราลองไปหาไล่ดู นี่อันนี้ชัดกว่า ไล่ระดับราคาว้าวเป็นฟิโบได้ไงเนี่ย ไล่ระดับราคา แนวต้าน กลายเป็นแนวรับดูจากตรงไหน ก็ดูจากตรงนี้นะครับ แนวต้าน ต้านอยู่นะครับแล้วก็ เบรกออกไป เบรกออกไปแล้วก็กลับมาเทสตรงนี้ก็กลายเป็นแนวรับ นั่นก็คือการเบรก ไล่ระดับราคาไปเรื่อยๆนะครับแนวต้านกลายเป็นแนวรับ หรือว่าแนวรับกลายเป็นแนวต้านถ้าเป็นขาขึ้นนะครับแนวต้านจะเปลี่ยนเป็นแนวรับนะครับผม อันนี้ก็เบรกออกไป ไล่ระดับราคาไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูไล่ระดับราคาขาลงนะครับแนวรับกลายเป็นแนวต้านนะครับผม หาแนวรับนะครับกลายเป็นแนวต้านไล่ระดับราคา แนวรับ กลายเป็นแนวต้านไล่ระดับราคา แนวรับกลายเป็นแนวต้านนะครับแล้วก็ รับกลายเป็นต้านไล่ระดับราคานะครับ ลองฝึกดูนะครับผมก็เดี๋ยวเอาชุดนี้ อันนี้แนวรับกลายเป็นแนวต้าน แล้วก็แนวรับกลายเป็นแนวต้าน แนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้านนะครับไปฝึกไล่ระดับดูนะครับ แนวต้านเปลี่ยนเป็นแนวรับตรงนี้ผมเอาตรงนี้เลย แล้วก็แนวต้านเปลี่ยนเป็นแนวรับ ลองฝึกดูไล่เรื่อยๆให้เกิดให้มันชำนาญนะครับ ตรงนี้ก็ไล่ได้นะครับผมแนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้านนะครับ แล้วก็แนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้าน รับเปลี่ยนเป็นต้าน ตรงนี้ก็รับเปลี่ยนเป็นแนวต้าน แนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้าน ชุดนี้อาจจะมีการขยับนะครับเพราะเทสหลายครั้ง ขาขึ้น แนวต้านเปลี่ยนเป็นแนวรับ แนวต้านเปลี่ยนเป็นแนวรับ แล้วก็แนวต้านเปลี่ยนเป็นแนวรับนะครับ อันนี้ก็คือ time frame H นะครับผม H1 1 ชั่วโมงแต่ถ้าใน time frame 1 นาทีนะครับ1 นาทีก็จะมีแนวต้านแนวรับของตัวมันเอง อยู่เรื่อยๆนะครับผมแนวต้าน แนวรับของตัวมันเองอยู่เรื่อยๆนั่นก็คือ ไปดูขาขึ้นก่อนเนาะ ขาขึ้นก็จะเป็นแนว เอาตรงแต่ตรงนี้ไปเลยแนวต้านนะครับผมเบรกออกไปนะครับ แล้วก็แนวต้านเบรกออกไป ขีดไปเลยแล้วก็แนวต้านใช่หมดเลยเบรกออกไป เสร็จปุ๊บ แนวต้านเบรกออกไป ตรงนี้อาจจะยากนิดนึงนะทีนี้ ถ้ามาดูแผ่นถ้ามาดูกรอบราคานะครับผมกรอบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างให้ ไปใน time frame M5 ทำไมผมถึงเข้า sell ไม้นี้นะครับ ทำไมผมถึงเข้า sell ไม้นี้ใช่ปะ เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้แล้วกัน ขออนุญาตเอาเส้นตารางออกนะครับ ข้อดีของมันก็คือเราสามารถหาจุดเข้าโดยการไล่ระดับราคาได้นะครับผม ก็คือกรอบ เดี๋ยวผมขอดูแผนนี้ก่อนกรอบราคาผมอยู่ประมาณนี้ไอ้ time frame 1 นาที อยู่ประมาณนี้นะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง กรอบราคาของผมอยู่ ประมาณนี้ นี่คือกรอบราคาของผมนะเนี่ยกรอบราคาของผม การ MM ของผมก็คือผมจะ อันนี้คือกรอบราคาของผมกรอบที่ผมจะต้องเล่นผมจะใช้กรอบนี้ในการเล่นนะครับ ผมจะใช้กรอบนี้ในการเล่นแล้วก็ MM ของผมผม อันดับแรกคือผมต้องหาความเสี่ยงก่อน ผมจะหาจุดเข้าซื้อแล้วก็วาง SL ไว้บนกรอบนะครับ ของผมจะอยู่ที่ ทีนี้เมื่อกี้ผมเข้าบายไปผมก็วาง SL ไว้ข้างล่างนะ ไม้แรกผมเข้าบายแล้วผมเข้าตรงนี้เลย จุดนี้ที่ผมเข้าแล้วผมก็วาง SL ไปจบไปแล้ว1ไม้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ปิดนะครับเป็นการเทสระบบของผมก็ไหลลงมาก็ปิดติดลบไป ทีนี้นะครับมาดูการไล่ เอามาใช้ยังไงนะครับการไล่ ยังไงนะ ไล่ระดับราคานะครับผม ทำไมถึงเข้าเซลล์ไม้นี้นะครับก็ ผมจะไล่ระดับราคาแบบนี้ก่อนนะครับผมมองเป็นแบบนี้ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้ผมมองเป็นแบบนี้ก่อนตรงนี้เป็นแนวต้าน ตรงนี้เป็นแนวรับเก่า ผมให้จุดเนี้ยเป็นแนวรับเก่า <coughs> แล้วก็เป็นแนวต้านใหม่ แล้วผมก็มาเห็นจุดนี้อีกจุดหนึ่ง ผมไล่ระดับราคา จุดนี้อีกจุดหนึ่งนี่ ผมขออนุญาตลบตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ก็คือเป็นแนวรับเก่าแล้วเป็นแนวต้านใหม่ ผมถึงออกไม้เซลและ SL ผมอยู่ด้านบน แต่ถ้าราคาได้วิ่งขึ้นมา ปิด สูงกว่าตรงนี้ผมอาจจะปิดออเดอร์นี้นะครับเสียน้อยๆนะครับผม เสียน้อยๆนะครับผม ก็ถ้าจะลงนะครับเขาก็จะต้องไล่ระดับราคาลงไปเรื่อยๆนะครับ โดยการ ปิดต่ำกว่าตรงนี้นะครับแล้วก็ มา retest แถวนี้นะครับผมแล้วก็ดิ่งลงนะครับอันนี้ แบบนี้นะครับก็คือการไล่ระดับราคานะครับเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับผมเอาไปใช้ ในการเข้าออเดอร์ได้นะครับผม จะมีตัวอย่างยกให้อีกไหม ก็ ยังไม่มีนะครับก็คือ เป็นการยกตัวอย่าง การไล่ระดับราคานะครับคลิปนี้นะครับผมก็ คิดอยู่นะครับว่าจะทำคลิปอะไรก็อยากจะทำคลิปแบบทีละอย่างทีละอย่างทีละขั้นตอนหรือว่าทีละบท ไม่ใช่ ทีละความรู้หรือว่าทีละเทคนิคนะครับผมเอามาลงแล้วก็เอามารวมกันนะครับซึ่ง ภาพรวมแล้วนั่นก็คือการเทรดกรอบราคาเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าเวลาที่เราอยู่ในกรอบราคาเนี่ย เราสามารถที่จะหาจุดเข้าซื้อได้นะครับผม หาจุดเข้าซื้อได้ว่า จะเล่นยังไงนะครับผมก็เอาการไล่ระดับราคา มาแนะนำนะครับผม หรือว่าจะเป็น trend line ก็ได้อย่างเช่นแบบนี้แบบนี้เป็น trend line ก็ได้ แล้วแต่นะครับว่าจะเอาแบบไหนซึ่งมาดูทองคำก็ได้นะครับผม ทองคำก็ยกตัวอย่าง ไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวสักครู่นะครับขอย่อก่อน ทองคำไล่ระดับราคา ก็15เนาะ นี่ครับผมก็เป็นการไล่ระดับราคาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มาดูใน time frame M1 ใน time frame M1 เราก็สามารถที่จะ ไล่ระดับราคาลงมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม